สวัสดีครับช่องมือโทรศัพท์บัตรเลเพลิน OFFICIAL
พี่หมอนี่กับพี่แองจี้คนละห้าร้อยพี่ต้นกล้า
โอ้
พ่อพ่อพี่ต้นกล้า
อ๋อ พ่อน้องต้นกล้าพี่ต้นกล้า
พ่อโอเค
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
แม่ฝากมาอีกแล้ว
แม่นบ่
พ่อพี่ต้นกล้า
อันนี้ฝากแม่ไว้แล้วนะครับ
ฟ้าเจ๋ง เมื่อกี้นี่อีกพันหนึ่งลืมซื้อแม่
กันละพ่อ
ไม่จังไดละบัด
อยู่ในรถ
เนี่ยแล้วมาอยู่ในรถอยู่มองเนี่ย
อะไรเอง
แล้วว่าท่องคาถาอุ๋งเราขายของจากข่อยขายบ่ได้เลยกลายเป็นขายของดีไหมพี่น้องครับ
แต่ว่าอีหลีเด้อจ้ะ บางเทื่อแบบว่ายามเฮาเฮ็ดอีหยังถ้าเฮามีความสุขอยู่ในใจแล้วทุกอย่างมันจะออกมาดีเวลาเราทำด้วยแบบจิตใจที่เรามีความสุข
อันดับแรก รักก่อน
ใช่
ศรัทธาก่อน แล้วมันจะเห็นผลแท้แน่นอนเอาองค์อิงจากคุณพ่อจากร้อยเอ็ด
ขอบพระคุณคุณพ่อจากร้อยเอ็ดเด้อจ้า
ครับ
ดีค่ะ
จ้าพ่อรับใหม่อยู่นี่แหละ
เอ้าพอยศเห็นยังมาดิ
มันรู้ทราบคิดรถไปกับคิดคิดอย่างดีผู้ใดผู้ใดงัดรถไปวะ
เป็นยังไงมาดิ ฝนตก
ลงรถมาประมาณแล้ว
อ่าคนนี้ลงรถมากกับหมานอีกแล้ว
จับมือแน่มือผู้มันจับมือผู้มันนะคะ
นี่ของพี่แองจี้น้ำจ้า
รู้ไหม
อุ้ยบ่มีแบ่งย่อย
รู้ไหมว่าหนูได้เท่าไหร่วันนี้
เนาะ
มาแลกกันปะ
หนึ่งหมื่นสามพัน
มาเร็วเร็ว
สามสี่พัน
ปา
แลกกันแลกกัน
ไปไงไปไง
อ่ะ
พ่อฮ้อนบ่
พ่อหนาว
แลกกันอ่ะเร็ว แลกกัน
อันนี้บ่
ใจมาดิ
อุ้ยบ่ได้
บอกซื่อๆเนาะ
เรื่องนี้นี่ล่ะ
มันยังอากาศไม่
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพ่อพี่ต้นกล้านะคะ ขอบพระคุณที่เอ็นดูน้องอิงแล้วก็พี่มนอิงแล้วก็พี่แองจี้แล้วก็ครอบครัวโรตูเฮาด้วยค่ะ
ร้องของแม่เจ้าแม่อุ๋งอิง พอขอถึงอันแม่นายเราสู้ฟังเราบอกสู้ฟังมานี่แล้วมา
ตอนนี้ฝนตก
อัน ยังก็
เอาพ่อคือให้
ให้ตัวเดี๋ยวนี้เลย
ฝนตก
เราหายจนหัวเปียกหมดแล้ว
แล้ววาน
มามา
ลูกเต้าสูบมี
แม่แม่
แล้วว่า
ฟ้าสีขาว
พ่อแม่สูบมี
เออเออ
แล้วว่าพ่อแม่สูบมีติลูกเต้าสูบมีติลูกเพื่อไม่ให้เขาหักแท้
ยังไร
แล้วว่านะ พวกมาให้เนี่ย เขาประมาทเขาไว้ คุณเอาเงินมาให้ลูกสาวเนี่ย
มาเอาอีกไปไต่อึ้งขึ้นเนี่ย
เฮ้ยกำลังว่าจะไตอึ้งนี่
มีพ่อแม่ดูแลติสูบมีลูกเต้า
เดี๋ยวเออเดี๋ยวไตอึ้งจะแรงนี่แหละ
ลูกก็มาให้เขาคักแม่แท้ เราได้ร้องของ
แต่แรงไปหาไตอึ้งอยู่แถวนี้แหละ
เอา ถ้าแม่นี่เรียนให้พ่อได้รู้ว่ามันเราได้สองแสน
อึ้งอ่า
เราเลยมาให้หลานหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าถามยิงเนี่ย
เขารู้ล่ะ
บอลแล้วก็เราอาจจะแบบว่าลองอธิษฐานหรือว่า ความตั้งมั่นตั้งใจว่าเอาลองเบิ่งขันได้
นะเรียนดีบ่
ขันได้อีหลีก็ให้เลย
เราได้เสีย
เราก็ได้
ถือเงินสดๆมาเลย
สะอ่อนสะอ่อน
ไม่ให้เราก็กลับบ้าน
ก็หาแต่ทองคาถาอุ๋งอิงเนี่ย
เฮ็ดจังไดครับ
พี่หมอนี่อยู่น้ำอุ๋งอิงนี่ซ้ำถือเลขคู่มือ อีหลี
อ
พอยุดก็ถือยุดพอยุดก็ถือมือละสิบบาทสิบบาท
อีหลีผู้ใดอยู่ใกล้นี่ชีวิตจะดีขึ้น
อุ้ยบ่ถึกบ่ถึก บ่ถึกบ่เถียงบ่เถียง
ชีวิตเราดีขึ้นเราอยู่สุขสบาย เอามี เลี้ยงพ่อแม่
ก็ถือมือละสิบบาทสิบบาท
คือไม่จำเป็นต้องได้แบบว่าเงินเป็นแสนแสนโชคลาภอันใหญ่ ๆ ถ้าเรารู้จักว่าตอนเนี้ยเรามีชีวิตที่ดีขึ้น เรา เราแบบว่า เขาได้อยู่ดีสบายขึ้นนะ ซ้ำนี่ก็คือซ้ำเขาถือเลขแล้ว
แม่นครับถูกต้องครับ
ว่าแม่นอย่างเหมือนพ่อกันล่ะแค่แต่ไม่ใช่คิดที่หลังกัน
เขาได้ถ่ายคลิปอุ๋งอิงเขากับ
ทุกวันเนี่ย
เราก็ได้ดีขึ้นดีขึ้นทุกวัน
บอกง่ายๆสำหรับผมเนาะแค่จะเห็นรอยยิ้มเวลาครับมีความสุขแล้ว
เขามีความสุขแล้ว
เนี่ย
พี่มอนน่ะ
อันนี้เรื่องจริง
แก้มขึ้นคอนเสิร์ตกับน้องมันบอก
แมน
เขาก็ได้เบิ่งเขาได้เบิ่งบัตรพี่พี่เด้
เขามี
เขาได้อยู่ไกล
หันหลังไป
เขามีความสุขสันใดแล้วนะ เขามีความสุขสันใดแล้ว
เขามีความสุขแน่ นี่ล่ะคือ เขาได้รางวัลชีวิตแล้วเราเราน่ะต้องหัดมีแบบมองสิ่งดีๆรอบข้างเราเราจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วนะเราโชคดีแค่ไหน อีหลี
เหมือนจะบอกใครเลยเนี่ยเหมือนจะบอกใครเลย
ใคร
เหมือนจะบอกใครเลย
นี่นี่คือเขา
เอาอันนี้คือเป็นความในใจของพี่มดอิงว่า
นี่
แค่ได้มาอยู่ตรงนี้ได้อยู่กับอุ๋งอิงนี่คือเขารู้สึกว่าเขาเขาโชคดีแห้งแล้วได้มาอยู่น้ำนองเขามีความสุขแล้วยังบ่พอชีวิตเขาก็ดีขึ้นพ่อแม่เขาก็สบายขึ้น เขาก็เริ่มปลดหนี้ปลดสินเอาเบาอีหลีจ้ะแม่นบอแบบ แล้วเรามีคนรู้จักมากขึ้น มีคนรักเรามากขึ้น เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น คือมันมันดีมากๆเลยเราต้องแบบว่าเราต้องรู้สึกมีความสุขกับสิ่งพวกนี้ อย่าอย่าไปโลภมาก อย่าไปคิดหลายว่า มาอยู่น้ำอุ๋งอิงต้องแบบได้จับเงินแสนต้องได้จับเงินล้านมันบ่แม่น ชีวิตเฮาคือบุญไผบุญมั่นดีบ่แม่นว่า บ่แม่นว่าทุกคนที่แบบว่า ทุกคนที่มาอยู่กับน้องต้องได้จับเงินล้าน มันก็แล้วแต่บุญแต่วาสนาแล้วแต่ความขยันแล้วแต่ความดี ผู้ใดเฮ็ดบุญไว้หลายก็สิต้องได้หลายมันเป็นมันเป็นกฎของธรรมชาติ
ใช่
คิดดีทำดีใช่
เต็งหนาหลายฝนตก
ผมเป็นผู้หนึ่ง
ไปไปกลับบ้านไป
ผมเป็นผู้หนึ่ง
เต็งหนาเต็งหนาฝนตกหล่น
หลายคนมีตัวตนได้เพราะ
หลายๆคนไม่หลายๆคน
ทุกคนเนี่ย
ทุกคนเราทุกคน
หลายคน
เราทุกคนมีตัวตนมีคนรู้จัก
บอสบ้านใดก่อนในกลุ่ม
เพราะว่าผมดูคลิปตั้งแต่คลิปแรกของอุ๋งอิงอะไอของอุ๋งอิงแล้วก็ของครูหมอนอิงเหมือนกันตั้งแต่
ถูกต้องเลย
คลิปที่ครูหมอน
หมอนพูดถูก
ครูหมอนอิง
พูดถูกมาก ตรงเป๊ะ
อาชีพครูใช่ไหมแล้วครูหมอนอิงมีมีครั้งหนึ่งที่ครูหมอนอิงขอแล้วลงคลิป เนี่ยคือตอนนี้พูดออกมาจากใจของจรรยาบรรณของความเป็นครูเลยนี่คือความจริงออกจากใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง
บ้านมันดวงดีมากเลยบ้านหลังนี้ บ้านเลขที่อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ถามเจ้าของบ้านเลย บ้านเลขนี้บ้านเลขที่อะไรครับ
หนึ่งห้าหนึ่งครับ
หนึ่งห้าหนึ่ง
หมู่สาม
มาเอาหนึ่งห้าหนึ่งพี่น้อง บ้านเลขที่นี้หนึ่งห้าหนึ่ง ครับ ไม่ได้บอกยังเลยครับ บอกแค่ว่าหนึ่งห้าหนึ่ง เอาโทษครับเจล่ะ
เลยนี้ครับ
เอาโทษครับ เฮ้ยอุ้มแน่อุ้มแน่
เลิกแค่ค่ะรอบนี้
เอ๊ะ อ่ะสาวสาวเอาไปแล้วไปแล้ว
ไม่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 เขาเป็น
น่ารักมากเลย
อ้าวอ้าวหันหน้ามาหันหน้ามา มันเป็นกฎของธรรมชาติทำดีก็ต้องได้ดี มันเป็นกฎของธรรมชาติอีหลีจังบ่ว่าสิเรื่องเฮาเฮ็ดหยังก็สร้างเฮา ทีมขยะบ่เป็นที่มันก็สกปรกมันเป็นกฎธรรมชาติ มันเห็นเห็นกันอยู่แล้ว
บอกว่าเราอย่าเป็นคู่อย่าเป็นคู่
พ่อห่อนมาจ้าเมื่อพ่อบอก
พอให้ตัวนี้ พอเลียนไปคือปึ๊บปึ๊บปึ๊บยุงกิน
ไม่ก็ปิดบ้านมาแล้วเพิ่งออกมาไง
เออ
ก็ไปพูดได้ไปเปิดอา
เปิดบ้านพ่อ
อยากเพื่อนเลยครับ
บ้านเลขที่หนึ่งห้าหนึ่ง บอกซื่อ
ล้านเปอร์เซ็นต์ละบัด
จริงๆเราไม่ต้องพูดก็ได้เราก็เห็นเห็นกันอยู่
ลงแล้วคือ
มันยังไงเนาะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าพี่หมอนบอกแทนบอกแทนยูทูบเบอร์ทุกคนที่อยู่
ที่นี่ยกเลิกล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่ว่าจะเป็นพ่อยุทธน้องป้อมแปมพ่อการใช่พ่อ ปีพี่ธนดลเฮาทุกคนเฮาคิดคือกันเฮาเป็นคือกัน ทุกคนเราทำดี แล้วสิ่งดีๆก็จะตามมา
ๆถูกต้อง
เอ้าหันเข้าไทยอีหยังดีๆ คนก็อยากเบิ่งแม่นบ่
ถูกต้อง
ถ้าไทยอีหยังบ่ดีบ่น่ารักคนก็บ่อยากเบิ่ง
ถูกต้อง
แค่นั้น
ไม่เถียง อ่ะ
ไม่ทำไมคนไม่จบรู้ไหม
อ่ะปิดคลิปไปเลยปิดคลิปไปเลย
ฮะ
ปิดคลิปไปเลย
สำหรับคลิปนี้จ้ะพี่มอนขออนุญาตปิดไปเท่านี้ แล้วก็อย่าลืม ไลฟ์สด อี พี สอง อุ๋งอิงสตอรี่นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ตั้งแต่วันที่ สอง เมษายนถึงวันที่ สิบ เมษายนนะคะ บัตร เก้า วัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ที่เข้ามาชมช่องใน นามสกุลลำเพลิน Official แล้วก็ที่ไปช่วยกันปั่นยอดวิวช่วยกันแชร์ให้พ่อกรรชัยนะคะ เพลงภาชนะใดใจดำนะคะ ตอนนี้เฮาก็ยังปั่นกันได้เรื่อยๆจ้าช่วยกันจ้า แล้วน้องอุ๋งอิงจะมาอีกวันที่ สามสิบ นะคะ เพลงผู้บ่าวคนแหลกฝากนะจ๊ะพี่น้อง
ยิงแต่เห็นยายไรครับคุณ
ใช่
ไม่น่าทำเลย